ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนางน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับมันช่วงนี้ก็เป็นรายการย่อยๆนะครับเหมือนเดิมนะผม นี่ครับมาแบ่งปันนะผม ครับก็มี เช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมเนี่ยก็มีราคาเหมาถูกๆนะผมทักมาแอดไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มนิ้งแรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระผงนะผมเนี่ย พระพุทธชินราชนะผมเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะผม เนี่ยวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีนะผม เนี่ยเป็นพระผงพุทธชินราชเป็นย้อนยุคนะผมเนี่ยผสมผงมวลสารเก่าของวัดเฉลิมพระเกียรตินะผม เนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อผงแห้งๆสวยๆนะผม เนี่ยน่าจะออกประมาณปี หนึ่งกว่าสองกว่านะผมเนี่ย เนี่ยเนื้อสวยๆเลยนะผม เนี่ยฐานก็เป็นอย่างนี้นะผมเนี่ยพี่น้าวในใจสายใครก็ไลน์มานะผมที่รู้จักนะผม เนี่ยหลังก็จะตอกชอชิงนะผมเนี่ยเฉลิมพระเกียรตินะผม เนี่ยเนื้อแห้งสวยๆนะผม เนี่ย เนี่ยผสมผงมวลสารเก่านะผมเนี่ย เป็นย้อนยุคของวัดเฉลิมพระเกียรตินะผม เนี่ยพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับสวยๆนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าวเนี่ยใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นพระผงสมเด็จนางพญานะผมเนี่ยชุดไตรภาคีนะครับ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพนะผม เนี่ยรุ่นซื้อที่ดิน เศรษฐีพันล้านนะผมเนี่ยถวายวัด หัวกระบือนะผมเนี่ย อันนี้ก็ปัดทองเก่ามาตั้งแต่ปีสามกว่านะผม เนี่ยปัดทองเดิมๆนะผมเนี่ย สวยๆนะผมเนี่ยแห้งๆนะผม เนี่ยพี่น้ำในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นยันนะผมเนี่ยฝังแร่เม็ดมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผมเนี่ย เนี่ยคล้ายเป็นนินนะผมเนี่ย เสกนะผม เนี่ย พี่น้าในที่รู้จักสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยนางพญา เนี่ยรุ่นซื้อที่ดินวัดหัวกระบือนะครับ เนี่ยกรุงเทพนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระผงว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะผมเนี่ยอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะผม เนี่ยเป็น เนี่ยเป็นหลวง ว่านพิมพ์พระรอดนะผมเนี่ยสวยๆนะผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ปีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยสวยๆนะครับนี่ก็เป็นมวลสารนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับชื่อหลวงปู่นะผมเนี่ยครับจะต่อโค้ดนะคมๆแล้วก็รันหมายเลขนะผมเนี่ยครับ เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งนะผม เนี่ยวัดช้างให้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพิมพ์พระรอดสวยๆนะผม เนี่ยพี่น้าในใจที่รู้จักนะผมก็แอดไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่าหนุ่มร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงปู่ทวดก็แคล้วคลาดนิรันตรายนะผมเนี่ย เนี่ยก็มีต่อโค้ดรันหมายเลขนะผม เนี่ยไม่แน่ใจปีนะผมประกันแท้ดูง่ายนะผม เนี่ย ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมเนี่ยจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยเป็นย้อนยุคนะผมเนี่ยพิมพ์ขี้ตาอย่างนี้นะผม เนี่ยเป็นเนื้อนวะกับดำนะผมเนี่ยเจ้าของเขาเรียมมานะผม เนี่ยสวยๆนะครับผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยประกันแท้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นเนี่ยเนื้อนวะผิวกับดำอย่างนี้สวยๆนะครับเนี่ยคล้ายสำริดเลยนะผม เนี่ยแต่ไม่แน่ใจปีนะผม เนี่ยพี่คนไหนที่รู้จักสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยราคานี้ก็หาไม่ได้แล้วผม เนี่ยพระแท้นะผมเนี่ย น่าจะพิธีดีมวลสารดีนะผมเนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยร้อยห้าสิบบาทนะผมเนี่ยพร้อมส่งนะครับเท่ากันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะผม เนี่ยครับ เข้าไปอ่านที่รู้จักนะผมเนี่ย แอดไลน์แค่ดูมาสอบถามได้นะผมเนี่ยร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม